น้องไอติมค่ะ
อ่า วันนี้น้องไอติมจะมาทำอะไรคะ
รีวิวของเซเว่น
ไปเซเว่นมาใช่ไหมคะ ซื้ออะไรมาบ้างคะ
ขนม เยลลี่
อะไรอีกคะ ขนม ขนมเยอะเลยอ่ะ มีอันนี้คืออะไรอ่ะ
กัมมี่
อันนี้คืออะไรคะ
เยลลี่
เยลลี่ วิตามินใช่ไหม และอะไรอีก สแน็คแจ็ค
<laughs>
<laughs> ชอบเหรอคะ
เหรียญ
เรียนช็อกโกแลต แล้วอะไรอีกคะ
เยลลี่มี
ลูกอม เจ้าหญิง อันนั้นคือ
ตุ๊ก
คุกกี้
<laughs>
<laughs>
อมยิ้มช็อกโกแลต
เขามีช็อกโกแลตเหรอคะ
นมช็อกโกแลต
นมช็อกโกแลต
ขนม
ขนมมันฝรั่ง
หมดเด้
หมดแล้ว อร่อยทุกอย่างเลยไหมคะ
อร่อยกินเขียง
กินอันไหนก่อน
กินอันนี้
อันนี้ อันไหนแกะ แกะได้ไหมคะ
ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ เป็นไงรสชาติเป็นยังไง
ชอบเหมือนพี่บีม
รสชาติเหมือนพี่บีม อันนี้กินตามพี่บีมเลยใช่ไหม
กินคุกกี้อร่อย
อร่อย ช็อกโกแลตอร่อย หนูชอบอันไหนที่สุด ชอบอันไหนที่สุด
อันนี้
หนูชอบอันไหนที่สุด อันไหนรองลงมา ชอบอันไหนรองลงมาคะ เข้าไปด้านนี้เอง อ่ะ bye bye ก่อน bye bye